สามประเภทกับโรงงานอุตสาหกรรมที่เลือกใช้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับงานตะแกรงค่ะ หมวดงานอุตสาหกรรมประเภทแรกจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ตะแกรงไปใช้งานก็จะเป็นประเภทของอุตสาหกรรมแปรรูปสินค้าโรงงานสีข้าวและอีกประเภทหนึ่งนะคะในหมวดของขนส่งค่ะวันนี้มิสลิซีโอลิซาจะพูดถึงผลิตภัณฑ์งานตะแกรงโลหะที่เป็นงานสแตนเลส สามศูนย์สี่ ซึ่งมีการผลิตเป็นเนื้อ แฮร์ไลน์ ก็คือเป็นเนื้อดิบของงานสแตนเลสซึ่งจะไม่ขึ้นเงาค่ะเพราะฉะนั้นจะมีความเข้าใจผิดๆนะคะส่วนใหญ่มักจะเข้าใจว่าสแตนเลสจะเป็นเนื้อเงางามตัวนั้นจะต้องมีการขัดเพื่อให้ตัวสแตนเลสนั้นมีความเงางามหรืออาจจะมีการพ่นให้เนื้อสแตนเลสขึ้นเงานั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะในเกรดมาตรฐานที่โรงงานวันสยามผลิตจะเป็นสแตนเลสเนื้อ สามศูนย์สี่ นั่นเองค่ะ คุณอาจจะเห็นเหมือนกับเป็นการทำสีนะคะซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นแผ่นพลาสติกที่มีการห่อซีลมาก่อนที่เราจะนำไปเจาะรูที่เครื่องจักรไม่ว่างานอุตสาหกรรมของคุณประเภทไหนนะคะคุณสามารถปรึกษาเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดสยามเก้าเก้า ของเราค่ะเรามีผู้เชี่ยวชาญนะคะในการที่จะให้คำปรึกษาค่ะและเราเป็นโรงงานผลิตโดยตรงค่ะไม่ว่าคุณจะสั่งผลิตงานนะคะจำนวนน้อยจำนวนมากเรามีทั้งจำหน่ายปลีกและราคาส่งแล้วก็ยังมีราคาของโปรเจกต์ราคาโครงการให้กับผู้รับเหมาอีกเช่นกันค่ะหรือว่าคุณเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของร้านอาหารเจ้าของโครงการคุณก็สามารถปรึกษาเรามาได้โดยตรงค่ะเพราะนอกจากเราเป็นโรงงานผู้ผลิตแล้วนะคะเรายังมีทีมสถาปนิกวิศวกรและทีมช่างผู้ชำนาญการซึ่งเป็นช่างประจำของวันสยามเรานั่นเองค่ะผลงานทั่วไทยการันตีได้แน่นอนงานออกงานเชื่อมงานตกแต่งงานออกแบบทุกกระบวนการจะรวมอยู่ที่วันสยามที่เดียวโดย ซี อี โอ อลิซ่านะคะเป็นผู้ควบคุมการดูแลไม่ทิ้งงานไม่เทงานมั่นใจเมื่อคุณเลือกวันสยามแน่นอนนะคะ